ชีวิตดวงชะตาใช่ว่า จะเล่นได้ สวัสดีทุกคน เกิดมาชีวิตนะคะอยู่แบบเล่นๆไม่ได้นะ ถ้าเล่นกับชีวิตนะชีวิตมันก็จะไปเรื่อยๆเปื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเรามาเอาจริงเอาจังกันนะคะ ทุกคนคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะมาเช็คดวงชะตากันนะ ดวงชะตาคือ สิ่งใดดวงชะตาก็คือ อ่าโชคชะตาที่ เบื้องบน เขาส่งเรามาให้มาเกิด เพราะฉะนั้นเราก็เอาส่วนนี้เอามา ประยุกต์นะคะใช้ในชีวิตเป็นเส้นทางแนวทาง แล้วก็เป็นสื่อนำทางให้เราก้าวเดินไปนะคะอย่าง อย่างมีคน อคอยคอยชี้นำนะมันก็จะดีกว่าไหมถ้าเราจะเดินตามลำพังแต่เพียงผู้เดียว เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ มา ก็คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ต่อจากนี้ไปนะชีวิตของพวกเราทุกคนนะในในช่วง มกราคมนะ จะเจออะไรบ้างนะ ก็เป็นคลิปรวมๆนะคะ ก็รับรองว่าตรงแน่นอน เป็นพลังงานศักดิ์สิทธิ์นะคะ จากองค์ทวยเทพมหาเทพมหาเทวี แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทั่วทั้งจักรวาลสากลจักรวาลทุกจักรวาลนะคะ มารวมพลังกันณจุดจุดนี้นะคะ ให้ทุกคนได้รับ สิ่งนะคะที่ ให้ทุกคนนะ เอาไป เอาไป adapt ใช้กับชีวิตแล้วกันนะ ขอให้เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็ เป็นพลังชีวิตให้กับทุกคนละกัน ถ้าเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเป็นสิ่งที่ เป็นออกมาในด้านของพลังงานลบนะ เราก็ไม่ต้องตกใจกับมันหรอก เพราะชีวิตเราก็เจออะไรลบๆมาตั้งเยอะแล้วนะคะ แล้วมันก็ผ่านไปได้อย่างง่ายดาย เพราะฉะนั้น มันไม่มีอะไรน่ากลัวนะคะ บนโลกใบนี้นะคะ ถ้าเราไม่กลัว โลกโลกก็ไม่ <laughs> ถ้าเราไม่กลัวนะคะ ทุกอย่างมันก็ไม่มีอุปสรรคเนาะ มันก็จะผ่านพ้นไปง่ายๆ เพราะฉะนั้นเราอย่ากลัวกับปัญหาและอุปสรรคนะคะ อุปสรรคปัญหามีไว้ให้แก้ ถ้าแก้ไม่ได้มันก็ไม่ใช่ปัญหา แล้วก็มันไม่ใช่อุปสรรคของเรา เราก็ปล่อยผ่านมันไปสบายๆง่ายๆ คิดแค่นี้นะ ชีวิตมันก็จะ flow นะคะ มาดูกันนะคะ ขอบคุณสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แห่งไพ่พรหมยานนะคะ ขอบคุณครูครูบาอาจารย์ และก็เทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใน สำรับไพ่นี้นะคะ ขอบคุณท่านอาจารย์นะคะ ที่คิดค้นไพ่ศาสตร์ที่ทรงคุณค่านะคะ ที่ยิ่งใหญ่มาก ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณขอบคุณทุกสรรพสิ่งขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็คอมเมนต์แบบน่ารักและรับพลังงานบวกนะคะ โอเค มาดูกัน อัมพิการิต้านะคะ พลังงานแสงสว่างจากจักรวาลนะคะ ขอส่งมอบพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ แห่งทวยเทพเทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พลังงานพระเจ้าในตัวตนของอัมพิการิต้านะคะ ให้แด่เพื่อนกัลยาณมิตรทุกคนนะคะ ที่ได้มาพบเจอกันนะคะ ในภพชาตินี้นะคะ หวังว่าเราจะคงได้เป็นนิพพานแล้วก็คงไม่ได้เจอกันนะคะภพหน้า โอมเพียงใบแรกเลยนะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้ ว้าว โหดร้ายแท้ชีวิตในช่วงนี้ ฉุดกระชากลากถู ใจเย็นๆนะทุกคน ใบที่สอง perfect เดี๋ยวจะดูให้นะคะ ใบที่สาม คลิปนี้จะออกมาในแนวของคู่ครองคู่ชีวิตนะคะ ใบที่สี่นะ ใบที่ห้า เกิดอะไรขึ้นหรือ ใบที่ห้า จะกระเด็นไปไหนคะ ใบที่หกนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นในช่วงนี้ ใบที่หก อ่า ใบที่เจ็ดนะคะ แปด ชีวิตช่วงนี้ค่อนข้างจะ เก้านะคะ พระแม่คงคา แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวจะบอกว่าเป็นยังไง เก้า สิบ สิบเอ็ด ไพ่จะบอกอะไรหนอ สิบสอง อืม ช่วงนี้นะคะ คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ช่วงจังหวะนี้นะ คุณห่างเหินใน การ ในการสร้างบุญบารมี ในการทำบุญ แล้วก็ทิ้งช่วงไปนิดนึงนะ มันก็เลยเกิดปัญหา ในชีวิตนะคะ นิดนึงนะ นิดนึง ก็เรื่องสภาวะ ในครอบครัวนะคะ มี ถกเถียงกับในครอบครัวบ่อยๆ เหมือนทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆ อย่างเงี้ย ชีวิตไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะคะ ใบ ใบแรกนะ ตัวตน ใบที่สองค่ะ เป็นสิ่งที่ดีงามสำหรับคุณ ใบนี้ก็คือแนะนำว่าช่วงนี้นะคะ ให้ไว้วางใจ ให้เชื่อมั่นในตัวเองให้มากๆ ให้เชื่อมั่นในตัวเองมากๆ คุณจะพบกับความสุขสดชื่นในชีวิตอย่างแน่นอนนะคะ เก็บเอาความ เอาสิ่งไม่ดีนะคะ ออกไปจากจิตนะคะ แล้วก็เริ่มอะไรใหม่ๆเนาะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มันก็จะได้พบกับสิ่งที่คุณคาดหวังนั่นเอง ก็ใบนี้นะคะ ก็ทุกคนจะโฟกัสในเรื่องของความรักเนาะ ครอบครัวเยอะ มากไปนะคะ พอเราโฟกัสกับเรื่อง เรื่อง สามีหรือภรรยามากไปนะ ก็มันก็จะจิตมันก็จะอยู่ครุ่นคิดอยู่ในเรื่องตรงนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องอื่นมันก็จะไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้น บางครั้งเราต้องปล่อยวางกับเรื่องของ คู่ครองคนรักบ้างนะ เราก็จะได้เจอสิ่งที่เป็นตัวตนของเรานะคะ เรามีความสดชื่นสดใส แล้วก็ มีเป็นความเป็นตัวของตัวเองความเป็นเด็กที่ ที่ที่มีความสุขเด็กที่ยังไม่มีความทรงจำอะไรที่มันเลวร้ายนะมันก็สามารถที่จะพบแสงสว่างแล้วก็มีทางออกนะจงทำตัวให้ ให้สดชื่นนะคะร่าเริงดุจเด็กนะคะดุจเด็กเนี่ยลืมใส่หิน นะคะก็เป็นแบบนี้นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นปลดปล่อยอารมณ์ที่เป็นผู้ใหญ่ที่มันรู้สึกเหนื่อยนะเป็นผู้ใหญ่แล้วมันเหนื่อยเพราะฉะนั้นทำตัวให้เป็นเด็กมันจะไม่ค่อยเหนื่อยนะคะประมาณนี้เลยที่ท่านบอกมานะแล้วใบต่อมา ใบต่อมานะคะความทุกข์เครียดกังวล นานานับประการลมเพลมพัดนะคะช่วงนี้ก็ ให้โฟกัสไปสิ่งที่ นำพาให้เรามีความสุขแล้วก็เจริญในสุขดีกว่าเนาะก็อาจจะเป็นในเรื่องของการทำบุญนะคะเน้นให้ปล่อยในเรื่องการปล่อยปลานะมีปลามาสองตัวเลยช่วงนี้ปล่อยปลาให้อาหารปลานะคะปล่อยปลา ก็จะทำให้ชีวิตสุขสดชื่นขึ้นนะคะคำแนะนำจากพลังงานจักรวาลพลังงานศักดิ์สิทธิ์นะ ปล่อยปลานะคะชีวิตคุณจะสดชื่นขึ้นแล้วก็ดีขึ้นมากๆนะแล้วก็ โชคลาภนะคะก็จะได้จากคนที่อายุน้อยกว่านะคะบอกในเรื่องของโชคลาภด้วยเนาะ อย่าลืมนะคะมันออกมาแบบในสไตล์เดียวกันหมดเลยนะมันเป็นใน สเต็ปเดียวกันมันครบชุดเลยจบสุดท้ายด้วย พระเทวฤาษีนะคะพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเต็มองค์เลยคือมาบอกว่าคุณ ทิ้งช่วงนะคะในการทำบุญนะคะทำบุญแล้วก็นั่งสมาธิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณถวายบุญด้วยกันนั่งสมาธินะคะแล้วก็ถ้าเกิดไปทำที่วัดมีโอกาสไปที่วัดนะคะที่ไหนก็ได้ ก็ปล่อยปลานะคะปลาปลาอะไรก็ได้ค่ะที่ ปล่อยแล้วอย่าไปกินนะอย่าไปกินมันนะปล่อยเอาปลาที่เราไม่ชอบกินเอาไปปล่อยดีกว่านะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันไปเจอปลาที่ที่เราปล่อยกินนะคะเพราะฉะนั้นจงเลือกเอานะคะประมาณนี้เลยนะชีวิตในช่วงนี้ก็ เรื่องครอบครัวเบาๆลงนะคะก็บางทีเราก็ต้องอ นิ่งสงบให้พอนิ่งสงบให้พอก็คือการ ปล่อยวางนั่นเองนะปล่อยวางแล้วก็นั่งสมาธินะคะเช้าสักประมาณครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนะคะริต้านั่งสมาธินะคะทั้งเช้าแล้วก็เย็นเช้าก่อนทำงานก็นั่งสมาธิสวดมนต์นะคะตื่นตีห้าบางวันก็ตีสี่เมื่อเช้าตื่นตีสี่ตีสามกว่านะก็นั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์ที่ตื่นตีสามครึ่งนะคะเพราะว่ามี น้องที่เสียมาหา นะมาหาให้เห็นเลยนะคะให้เห็นเลยแล้วก็นอนไม่หลับเลยนะคะทุกคนก็เลยก็เลยลุกมาอาบน้ำนะคะอาบน้ำแล้วก็ออกกำลังกายนิดนึงแล้วก็จากนั้นก็ นั่งสมาธิสวดมนต์นะมันก็จะทำให้เกิดพลังแล้วก็สิ่งที่เราเห็นก็คือไม่มีอะไรน่ากลัวเลยมันเป็นโลกแห่งจิตวิญญาณเหมือนเราอยู่ตอนนี้เราก็คือวิญญาณวิญญาณหนึ่งนะคะร่างหนึ่งแค่นั้นเองร่างกายนี้ก็เขาให้ยืมมาใช้นะคะเมื่อถึงเวลา เราก็โดนฝังโดนเผาหรืออาจจะสลายไปที่ไหนก็ก็ได้นะคะเราไม่อาจจะรู้ได้นะเพราะฉะนั้นนะคะ เราจงโฟกัสกับปัจจุบันแล้วก็โฟกัสกับความสุขนะคะให้กับตัวเองให้มากพอนะก็คือการ หลงไหลหลงรักตัวเองให้มากๆนะคะแล้วทุกคนจะได้พบแสงสว่างนะคะนี่คือคำบอกเล่าจากพลังงานสากลโลกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ให้ทุกคนได้รับรับทราบกันในช่วงนี้นะคะหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะมากๆเลย